สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูปุ๊กก็จะมาวาดใบหน้านางแบบกันนะคะ ลงช่วงใบหน้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นางแบบก็จะใส่ ผ้าขนสัตว์นะคะ ผ้าพันคอนะคะ ขนสัตว์นะคะ เดี๋ยวครูปุ๊กก็จะมาระบายให้ชมกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาวาดผมกันก่อนดีกว่านะคะ ลงเส้นผมนะคะ ใช้ดินสอนะคะ ตวัดเส้นไปเลยนะคะ ส่วนช่วงใบหูนะคะ เราก็ ล่างช่วง ใบหูกันนะคะ ช่วงใบหูนะคะ ลากเส้นช่วง ในช่องหูกันนะคะ ระบายแสงเงานะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ ช่วงหน้าผากกันนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะด้วย paper stump นะคะ ช่วงโหนกแก้มนะคะ paper stump นะคะ ตัวช่วยเกลี่ยแสงเงานะคะให้เรียบเนียนนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ผ้าขนสัตว์นะคะ ลงช่วงผมก่อนนะคะ ช่วงผม วาดช่วงศีรษะขึ้นไปก่อนนะคะ วาดช่วงศีรษะนะคะ จากนั้นก็ลงเส้นผมนะคะ ทิศทางเส้นผมนะคะ ลงช่วง ขนสัตว์นะคะ ขนสัตว์ ผ้าขนสัตว์ ช่วงปากเกลี่ยแสงเงาให้เรียบเนียนด้วยนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ